สวัสดีนะทุกคน ฮัลโหล ตอนนี้อยู่กับชานะคะ แล้วก็ช่อง pepperchacha แล้วก็แมวนะคะ แล้วก็มีเสียงลิงด้วย หนูชื่อแมคควีนค่ะ แมคควีนมองกล้องหน่อย แมคควีนมองกล้องหน่อย โอ้ยไปแล้ว และนั่นก็คือเปเปอร์นะคะ เปเปอร์โตมาก วันนี้เนี่ยชาชาจะมารีวิวเจ้านี่นะคะ ก็คือเป็นก้อนก้อนหนึ่ง คือแบบตั้งแต่ชาได้เปเปอร์มานะคะ ชาก็ใช้แบบกระบะทรายแมวที่แบบอันละร้อยกว่าบาท ก็ให้เปเปอร์กับแมคควีนใช้ด้วยกันนะคะ แล้วพอแมคควีนมาชาก็เลยเพิ่มกระบะทรายอีกหนึ่งอันนะคะ ชาก็ไม่ได้ไปซื้อกระบะทรายแมวนะคะ แต่ว่าใช้ถังที่บ้านเหมือนกล่องเก็บของอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้อยู่แต่ตอนนี้ทั้งสองตัวเริ่มโตแล้วนะคะ ในใจชาคืออยากได้ห้องน้ำอัตโนมัติมากนะคะ ตอนนี้กำลังดู PetKit Pura X นะคะ แต่ว่าราคามันก็ X มากนะคะ expensive มากนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าได้เจ้านี่มาแทนนะคะ สีเดียวกันนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยไม่สูงเท่าอันนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำแมวธรรมดานะคะ ก็คือเราจะต้องตักอือตักทรายออกนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นลิ้นชัก เพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะรุ่นนี้ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ ตอนนี้คือเขาแบบมาเพิ่งมาถึงบ้านอาชาเลยนะอู้สีขาว เห็นอยู่หลายรุ่นมากๆนะคะ อยากได้หลายรุ่นมาก แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสซื้อตอนนี้เขาตัวใหญ่ทั้งคู่นะคะ ก็เลยได้โอกาสที่ดีมาก อ๋อ คือเขาแบบว่าใส่มาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือมีข้างนอกหนึ่งชั้น แล้วก็มี bubble wrap เลยนะคะ ก็ถือว่าห่อมาอย่างดีนะคะ ส่งโดย เจ ที นะทุกคน อันนี้ชาซื้อมาในราคา แปดร้อยเก้าสิบห้า บาทรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ คือมันเหมือนเครื่องซักผ้ามากๆนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คือชาชอบสีขาวสีเทาอะไรแบบนี้ จริงๆรุ่นนี้มันมีหลายสีนะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้เอ่อแมวเหมียวของเรา test ด้วยนะว่าเขาจะเข้าได้ไหมนะคะ เพราะว่ายังตัวเล็กทั้งคู่นะ สิ้นเสียงกระดิ่งก็คือแมววิ่งกันนั่นเองนะคะ ใกล้แล้ว เย้ ออกมาแล้ว อันนี้นะคะก็เรียกว่ารุ่นหลุมอวกาศนะคะ เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็น Space Hole Series นะคะ ก็มันก็ดูอวกาศไหมหรอฉันรู้สึกมันเหมือนแบบเครื่องซักผ้ามากกว่านะคะ เรามาดูทีละชิ้นกันเลยนะคะ ก็ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวข้างบนนะคะ เฮ้ยมันค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่กว่าอันเก่าเยอะมากๆทุกคน ใหญ่แบบแมวเข้าไปอยู่สามตัวได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบลิ้นชักเข้าไปนะคะ แล้วก็ทางเข้าก็ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็มีทางออกข้างบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย คือพอเขากระโดดขึ้นมาพอทรายติดเท้ามันก็จะร่วงลงไปในนี้นะคะ มันก็จะลงไปในถาดเทก็จะมีอันนี้ มันใหญ่มากทุกคน แล้วก็มีประตูนะคะ แล้วก็มีที่ตัก นี่เอาแล้วเอาแล้ว ดมดมกันแล้ว เฮ้ยเปเปอร์เข้าไปแล้วชาดาหนึ่งคะแนน แม็กควีนกำลังจะเข้าไปแล้ว สองคะแนนหรือเปล่า เข้าไปเร็ว เข้าไปเร็ว ออกมาแล้วนะคะ นี่คือที่ตักทรายทุกคน เอ็กซ์ แอล จริงๆ เพราะว่าที่ตักทรายใหญ่มาก เดี๋ยวชาชาจะเทียบให้ดูกับอันเก่านะ นี่นะคะ อันเก่าของชาชาที่แถมมากับกระบะทรายจิ๋วนะ ก็ baby มากๆดูดิ เฮ้ยตักอะไรขนาดนั้นน่ะ คือใหญ่มากจริงๆอ่ะ อันนี้มันก็มีที่เกี่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีรู เราก็สามารถเกี่ยวแบบนี้ได้เลย แล้วก็สิ่งต่อไปนะคะก็คือเป็นวงอยู่ข้างหน้าแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรูตรงนี้ด้วยแป๊บนึงนะเปปเปอร์เปปเปอร์อย่าไปก่อน อ๋อ ตรงนี้มันเป็นที่เกี่ยวนะคะ มันจะมีบานเปิดเดี๋ยวชาเอาบานออกมาก่อน นี่ตื่นเต้นกับของเล่นใหม่ นี่ก็คือบานนะคะ ใสมาก สวยดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่บานกับอันนี้ก่อนนะ โอเคก็ใช้แรงฝืนนิดนึงนะคะ มันก็จะเข้าไปได้ นี่ชาชาใส่ผิดด้าน ใช่นะคะชาชาใส่ผิดด้าน โอเค อันนี้จะอยู่ด้านนี้ นี่ใครอยู่ข้างในเนี่ยแมคควีนเดี๋ยวกันนะ ขอใส่อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่อันนั้นละกัน อุ้ยแป๊บนึงโทษแมคควีน โอเค ปุ๊บ ระวังแตกนะ ฮึบ ได้แล้ว โอเค คิดว่าตรงนี้น่าจะลงล็อกครบแล้วนะคะ มีแมวอยู่ข้างในหนึ่งตัว โอเคนะฉันก็ใส่ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใจเย็นๆแมคควีนเอ่อตัวนี้มันใส่แบบยากนิดนึงนะ มันแข็งนะคะ ไม่แน่ใจของคนอื่นจะแข็งไหมนะ แต่ของอาชาแข็งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใส่เข้าไปได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวประตูนะคะ เราน่าจะต้องใส่จากด้านในนะคะ อุ้ยเขาน่าจะชอบมันเนี่ย ถ้าใส่จากด้านนี้นะคะชาว่า ใช่ เพราะมันจะล็อกอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องใส่เข้าไป โอเคใส่ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พอแมวเข้าไป เปปเปอร์มาทดลองประตูหน่อย เข้าไป เข้าไป เปปเปอร์กลัว เข้าไปหน่อย เข้าไปหน่อย ไม่ได้ ไม่มีใครยอมเข้านะทุกคน อาจจะต้องเปิดประตูให้เขาก่อนนะคะ เพราะว่าเขาไม่เคยเข้าประตูแบบนี้นะคะ มันดูน่ากลัวนะ เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็จะมีลิ้นชักนะคะ ใส่เข้าไปเฮ้ยมันก็โอเคนะทุกคน หมายความว่าลิ้นชักมันก็คือวางกับพื้นเลย แล้วก็คือลากพื้นออกมาเลยนะคะ ถ้าใครมีพื้นที่ต้องระวังเป็นรอยนี้ก็อาจจะต้องมีอะไรที่รองหน่อยนะคะ แต่ว่าของฉันเป็นพื้นกระเบื้องมันก็ไม่เป็นรอยนะคะ สามารถ นี่ลากเข้าลากออกได้เลย แล้วมันก็ใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวจะให้ ทำอะไรกันนะ ดูสิ ระหว่างรีวิวนะเขาจะชอบมากเลยเพราะถุงพลาสติกอะไรแบบนี้ชอบเล่นให้มันมีเสียงอะ่ะ เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปทำความสะอาดก่อนนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวลองให้แม็กควีนเข้าบ้านอวกาศดีกว่ากล้าเข้าเปล่า นี่นะคะก็คือกระบะทรายที่ชาบอกชาเอากระบะเอามาใช้นะคะ ก็ใหญ่กว่าเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นชาก็รู้สึกว่ามันน่าจะโอเคสำหรับน้องแมวทั้งสองตัว ตอนนี้แม็กควีนเข้าไปแล้วไม่ออกมาล่าสุด โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถาดใหม่ไปทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาทรายมาเท แล้วก็จะได้วางนะคะแม็กควีนแม็กควีนมาลองเข้าประตูกลหน่อยไหมคือมันก็จะมีคล้ายๆตัวล็อกข้างในด้วยนะ คือมันไม่เชิงล็อกหรอกแต่ว่ามันก็จะแบบเป็นยางนะคะ มันก็ดูดลงไปได้นะคะ ให้แม็กควีนเข้าประตูอวกาศไป เย้ผ่านไปแล้วหนึ่งตัวเพปเปอร์เข้าตามไปแล้ว เพปเปอร์เข้าไปแล้วแม็กควีนต้องออกด้านนี้แม็กควีนขึ้นมานี่แม็กควีนออกมาได้ยังแม็กควีนนี่แม็กควีนออกมาเร็วแม็กควีนออกได้ไหมสูงไปปะเนี่ยแม็กควีน แม็กควีนออกได้ไหมขึ้นมาเร็วตอนนี้เปปเปอร์พยายามจะช่วยแม็กควีนแม็กควีนก็ออกไม่ได้แม็กควีนออกได้ไหมอะเพปเปอร์ช่วยแม็กควีนออกมาหน่อยเร็วเฮ้ยออกมาได้แล้วโอ้ยนิดเดียวแม็กควีนสู้เขาเมื่อกี้แม็กควีนเกือบออกมาได้แล้วออกมาเร็ว ออกมาเร็วโถอยากจะมีบันไดให้มากเลยอะแม็กควีน แล้วอีกนิดเดียวแม็กควีนเปปเปอร์มาให้กำลังใจแล้วแม็กควีนสู้ๆนะแม็กควีน อึ๊บเกือบแล้ว เย้แมคควีนออกมาได้แล้ว ดีใจด้วยแมคควีนบอกฉันจะไม่เข้าไปในหลุมนั้นอีก ก็ดูดีเลยนะทุกคน แปดร้อยเก้าสิบห้า บาทรวมค่าส่งนะคะ ต้องลองเช็คดีๆ มันมีหลายหลายคนขายหลายราคานะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ขนาดโอเคนะคะ แล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะ ที่ขนส่งมามีที่ใส่เอ่อที่ตักทรายสองข้างด้านนี้กับด้านนู้นนะคะ ดูดีแต่ว่าใหญ่กว่าที่คิดเยอะมากๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรเรายังพอมีที่อยู่ตรงนี้นะคะ ข้างบนมันก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ เป็นช่องแนวยาวนะคะ ซึ่งฉันจะลองหยิบทรายนะคะ อันนี้เป็นทรายไม้นะ มันก็ตกลงได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันแบบเป็นแนวขวางอะถ้าทรายอย่างนี้ก็จะไม่ตกนะ มันต้องลงล็อกนะคะ ถึงจะตกก็ถ้าใครใช้เป็นทรายผงๆมันก็จะง่ายกว่านี้นะนี่ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ลงใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันเออไปไหนล่ะ เป็นแบบด้านข้างมันก็ลงไปสบายนะคะ โอเคทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเบรกด้วยการให้กินข้าวก่อนเพปเปอร์กินกันอย่างมีความสุขมากเขาชอบมากนะคะ อันนี้คือจริงๆมันเป็นอาหารที่ปรับลำไส้นะคะ ตอนนี้ชักก็เลยให้กินอันนี้สำหรับอาหารเปียกนะคะ digestive care ก็คือเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารลำไส้อะไรแบบนี้นะคะ นี่เป็นของ Hill's ก็ซื้อมาเป็นกระป๋องนะคะ กินได้ประมาณสามมื้อนะคะ ก็ตรงนี้มันเขียนว่าหนึ่งร้อยสิบเนาะจริงๆถ้าซื้อมาน่าจะแปดสิบกว่าบาทนะคะอร่อยไหมแม่ควีนแม่ควีนกินให้หมดนะ เพราะว่าของแม่ควีนเนี่ยแหละ มีผงยาอยู่ข้างบนนะคะ เหมือนโดนวางยาเปเปอร์กินจะหมดแล้วอะเดี๋ยวก่อนนะ แล้วแม่ควีนจะได้กินยาไหมเนี่ยอ่ะเปเปอร์กินนี่ก่อนเปเปอร์กินนี่ให้หมดก่อน เก่งมาก อร่อยมาก สุดยอด อือหือ มีความสุขมาก โอเคนะทุกคนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว <laughs> หางเปเปอร์ เดี๋ยวชาจะเอาทรายเก่านะคะ จริงๆมันก็ไม่เก่าหรอกเพราะชาชาตักอึแล้วก็เติมทุกวันนะคะ ใส่ลงไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ทรายเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันมีพื้นที่อีกเยอะมากๆ โห น่าจะคุยกันมันเลยอะทีเนี้ย นี่คือทรายเต้าหู้นะทุกคน เท เทไปให้หมดเลยไหม แล้วก็เราจะผสมทรายไม้ แม็กควีนแป๊บนึงขอใส่ทรายไม้ก่อน อันนี้คือทรายไม้ เหตุผลที่ผสมนะคะ ก็คนขายบอกให้ผสม คือเขาบอกมันจะแบบดูดซับแบบเร็วขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เมื่อเราผสมแม็กควีนยังไม่ได้คุยเลย ยังไม่ได้ mix เลย แม็กควีนคือใช้บริการห้องน้ำแล้วเหรอ อึหรือฉี่เนี่ย ดูจะเป็นการอึเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแม็กควีนอึเร็วหรือเปล่า อ๋อฉี่หรืออึฉี่ใช่ไหมแม็กควีน มือก็สั้นเอาแค่นี้เหรอ โอเค ถือว่าสำเร็จลุล่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมา mix กัน นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาผสมนะคะ ทรายเต้าหู้กับทรายไม้ปนกันนะคะ คือแม้ตรงนี้มันไม่สูงนะ แต่พอเรายัดเข้าไปในห้องน้ำแมวอ่ะ มันก็จะมีขอบ เพราะฉะนั้นเวลาเขาคุยมันก็จะไม่กระเด็นออกมานะคะ แมคควีนได้เจิมเรียบร้อยแล้วนะคะเฮ้ยสนุกทุกคนเหมือนแบบ คลุกข้าวหรือเล่นขายของหรืออะไรสักอย่างอะคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะนี่น่าจะแบบเยอะที่สุดเท่าที่เขาเคยแบบคุ้ยมาแล้วนะคะแต่ฉันก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นแบบว่าที่ทำให้มันหอมมันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะหอมเลยตอนเนี้ย มันจะเป็นแบบเหมือน น้ำหอมอัดเม็ดนะคะแต่เวลาตักมันก็จะติดอึติดฉี่ไปบ้างนะคะถาดใหญ่ขึ้นโหต้องใช้เยอะจังเลยอะตอนนี้คือหอมมากนะทุกคนแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยฉันรู้สึกว่ามันเหมือนดูดซับกลิ่นเหม็นอะไรแบบนี้ด้วยอะไปไปมามากลิ่นพวกเม็ดที่เคยใส่อาจจะไม่ได้หอมเท่าวันแรกหรือตอนแรกที่ใส่นะคะ ดูแมคควีนไปใช้บริการอีกแล้วเหรอโอเค ใหญ่ใหญ่มากทุกคนยังแบบตื่นเต้นกับความใหญ่ของมันอยู่เลยอะแล้วก็เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้เลยโอเคดึงบ้านเข้ามาฟึบมันก็จะลงล็อกพอดีนะคะเวลาเราจะดึงลิ้นชักนะคะเราต้องจับข้างบนไว้ให้มั่นคงเสร็จปุ๊บเราก็เอานิ้วเนี่ยดันตรงนี้ขึ้นนิดนึงเพราะมันจะมีตัวล็อกนะคะเห็นไหมตัวล็อกตรงนี้มันจะเข้าไปขัดข้างในเพื่อให้แบบลิ้นชักมันไม่โยกเยกเวลาเราแบบใส่ดีๆนะคะก็นี่ให้ดูนะเราอึ๊บดันขึ้นนิดนึงแล้วก็เลื่อนออกได้เลยจริงๆการเลื่อนบ้านอะตัวบ้านตัวนี้ง่ายกว่าการดึงถังทรายนะเพราะว่ามันจะมาทั้งครอบครัวเลยนะคะ ปึ๊บก็ถือว่าโอเคนะสะดวกอยู่นะคะสำหรับห้องน้ำอันนี้นะชาชาก็โอเคที่ซื้อมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองใช้ดูก่อนแต่เดี๋ยวจะลองวางไว้นะคะแล้วก็ดูว่าเขาจะใช้เองไหมนะเพราะว่ามันก็สูงแมคควีนก็น่าจะตกใจแล้วนะคะแต่ว่ามีทรายเพิ่มขึ้นน่าจะแบบช่วยในความเรื่องความสูงเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีประตูที่เพปเปอร์ก็ไม่กล้าเข้าด้วยเพราะเปปเปอร์กลัวเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองจัดวางในที่ที่เขาควรจะอยู่เลยนะเพปเปอร์เปเปอร์เข้าไปเปล่านี่คือห้องน้ำเปปเปอร์นะ เข้าไปเร็ว เข้าไปได้ ไม่เข้าโอเคนะคะนี่ชาก็วางไว้ในที่ที่เขาควรจะอยู่แล้วนะคะก็ดูดูใหญ่นะคะแต่ก็ไม่ได้เกะกะมากเพราะมันยังอยู่ในซอกมุมอยู่นะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าจะมีแมวตัวไหนเข้าไปใช้บริการไหมนะคะเราจะยัดแมวเข้าไปดีกว่าเขาจะได้รู้บริการส่งแมวถึงห้องน้ำ เก่งมากตอนนี้กำลังดมๆนะคะใช้บริการหรือเปล่าเฮ้ยแม่ควีนออกมาได้แล้ว เก่งมากเลย รู้แล้วสินะว่านี่คือห้องน้ำ หรือเปล่าคือบานพับอันเนี้ยมันเปิดเข้าได้อย่างเดียวนะคะมันจะเปิดออกไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะบังคับให้แมวเนี่ยออกทางด้านบนนะคะรอบสองแม่ควีนจะได้รู้จักห้องน้ำ เข้าไปเลย เก่งมากเหมือนอยู่ในเครื่องซักผ้าเลยแม่ควีนกัดทำไม ออกมาเก่งมากเลยสำรวจอยู่ไออย่างน้อยแม่ควีนก็ไปประทับตราหนึ่งครั้งแล้วนะคะ เพปเปอร์ยังไม่กล้าเข้าเลยทุกคน เก่งมาก เราต้องให้เขารู้ทีหนึ่งนะว่านี่คือห้องน้ำเข้าได้นะคะ ออกด้านบนนะเปปเปอร์ หรือด้านล่างก็ได้ถ้าออกได้แมคควีนทำอะไรอะ อ๋อเปปเปอร์ฉี่โอเค ถือว่าสำเร็จลุล่วง แมคควีนหาอะไรอะ อืมเข้าไปเลยสองตัว เข้าไปเล่นกันในห้องน้ำเนี่ยแหละ ออกมาแล้ว นี่คือห้องน้ำใหม่นะเปปเปอร์ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับชาชาคิดว่านะคะ ก็ต้องรอให้เขาชินอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ชาแนะนำนะคะว่าช่วงแรกๆ ถ้าแมวใครยังกลัวไม่กล้าเข้าก็ยังไม่ต้องติดฝาพลาสติกก็ได้เนาะเปิดให้เป็นวงไปก่อนเขาจะได้ชินก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยติดก็ได้เพราะว่าการติดมันก็จะช่วยเรื่องกลิ่นด้วยนะคะทำอะไรทักทายไวร้ายเหรอสวัสดีไวร้ายแมคควีนชอบมาดูมากๆเลยนะคะ ทั้งลิงทั้งไวร้ายเลย โอเคนะทุกคนแล้วนี่ก็คือรีวิวห้องน้ำแมว Space Series นะคะที่เป็นเหมือนหลุมอวกาศแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเหมือนเครื่องซักผ้ามากๆนะคะ แล้วก็เออแนะนำไหมนะคะ ก็แนะนำนะชาว่ามันโอเคนะคะ วัสดุก็ดูแข็งแรงนะคะ มันจะเป็นแบบสีขาวด้านๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวประตูก็ดูดีนะ ดูดีโอเคเลยนะ สมกับราคานะคะ แล้วก็ถาดค่อนข้างใหญ่มากๆ แมวน่าจะฟินมากๆนะคะ แมวตัวใหญ่ก็น่าจะเข้าได้สบายนะคะ แล้วก็เออสำหรับแมวตัวเล็กกว่าแม็กควีนเนี่ยชาก็รู้สึกว่าน่าจะยาก ตัวเล็กกว่าหนู หนูแม็กควีนนะคะ ก็จะออกไม่ได้นะคะ เพราะแม็กควีนเนี่ยก็เกือบจะออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาตัวเล็ก แต่ว่าสำหรับแมวโตปกตินี่ก็โอเคนะคะ เพราะจริงๆแมวเขาก็โตไวเนาะ ออกินน้ำพุโชว์ด้วยเปเปอร์อยู่ไหนเนี่ยเปเปอร์อยู่ไหนไม่รู้อะแต่รู้ว่าอันนี้โอเคนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ลองหาดูนะคะชาก็อย่างที่บอกซื้อมา แปดร้อยเก้าสิบห้า บาทรวมส่งนะคะ ก็เออนั่นแหละหวังว่าจะชอบรีวิวนี้นะคะ ก็พยายามจะรีวิวให้เห็นชัดๆนะคะ เพราะว่าอย่างอาชาเวลาชาชาหาของซื้อของให้แมวให้ลิงให้อะไรก็ตามแต่ชาก็จะพยายามหารีวิวนะคะ แล้วก็บางรีวิวก็จะไม่ค่อยชัดมากนะคะ เรายังอยากเห็นมากกว่านั้นนะคะ นี่ก็พยายามจัดเต็มให้นะคะเผื่อใครอยากจะจัดนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ อยากดูคลิปอะไรก็บอกด้วย บ๊ายบาย